ตอนเข้าบ้านผีสิง
ฮ่า
อืม
สวนสนุกเนี่ยไม่ว่าที่ไหนก็เหมือนกันหมดเลยนะ ตั๋วก็หมดพอดีด้วยกลับกันเลยดีมากชินจังนะ
ไม่เอาว่าผมจะเล่นต่ออีก
พอแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจะเล่นต่อจะเล่นต่อจะเล่นต่อ
แต่ว่าเครื่องเล่นที่มีก็เล่นจนหมดแล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะลูก
อืมอืมเออเอออันนั้นยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
อันนั้นนะโอ้โห
เออ
เออ
โกสโกส อะไรอะเขียนอ่านไม่ออก
Ghost Mansion อ๋อหมายถึงบ้านผีสิงไงล่ะจ๊ะลูก
ถ้าทางจะหนุกนะแม่นะ
น่าเบื่อจะตายไปของที่มีอยู่ข้างในน่ะไม่มีอะไรที่น่ากลัวเลยสักอย่าง
อืม สมัยก่อนนะเห็นร้องว้ายว้ายกระโดดกอดเขาไม่ยอมปล่อยเลยเนี่ยใครกันนะ
อ้าวแล้วที่ตั้งตารอจนคอยาวอยากให้เป็นอย่างนั้นนะใครไม่ทราบกันคะ
เนี่ย
ฮะ
อืม พออายุมากขึ้นความน่ารักหายหมดเลยนะ
อะไรนะพูดเบาๆได้ยินไม่ถนัดเลยอ่ะ
เออปรับปรับปรับไม่มีอะไรอ่ะ
อาชินจังกลับบ้านจะได้อาบน้ำกันอ้าว
อ่ะอ่ะ
ชินโนสุเกะไม่ได้นะชินจัง
ชินสุเกะ
โอ้ยคุณคะกรุณาซื้อตั๋วก่อนสิคะคุณ
เออเออคือลูกของเราเข้าไปข้างในแล้วนะคะ
เออ
ค่ะขอบคุณนะคะที่อุดหนุนตั๋วเด็กหนึ่งใบตั๋วผู้ใหญ่สองใบค่ะ
แย่จังเลย
พ่อครับ
นี่อย่าวิ่งสิ
แม่ก็มาเร็วๆเข้าสิทางนี้ทางนี้ทางนี้
ห้องเวทมนต์ จะเข้าในนี้เหรอ
ดูเหมือนว่าจะไม่มีที่ไปที่อื่นแล้วด้วยรีบๆเดินผ่านแล้วก็ออกไปกันเถอะ
ขอโทษครับ อะไรกันเนี่ย เป็นห้องที่ไม่เห็นมีอะไรพิเศษเลยนี่
ถ้านั่งลงแล้วคงจะมีอะไรเริ่มขึ้นสักอย่างไม่ใช่เหรอ เฮ้ย
เออ เอออุ้ย
เออเออ
อะไร
เออ
นี่นี่นี่มันอะไรอะไรเนี่ยอ่ะอ่ะอืม
เออ
ฮะฮะฮะ
อะไรกันเนี่ยพวกเราหมุนวนอยู่เหรอคะเนี่ยอ๋อ
ฮะ ฮะ สายตามันหลอกนะไม่ใช่พวกเราหมุนหรอกห้องนี้ทั้งห้องหมุนต่างหากแล้ว เนี่ยนะห้องมันหมุนงาเราอยู่เฉยๆอ่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองเหรอคะ
นอกจากนี้นะถ้าเราทำโซฟานี่สะเทือนก็ยิ่งทำให้ดูเหมือนว่าพวกเรากำลังเคลื่อนไหวอยู่
ถือว่าถึงจะบอกสายตามันหลอกแต่ฉันจะเวียนหัวยังไงก็ไม่รู้
อืมก็จริงอะนะ
ผมไม่ไหวแล้วอ่ะ
อ๋อ
โอ้ย
โอ้โห ทำได้เหมือนมากเลยนะ
พอนี่แหละก็
วันนี้อะไรครับเนี่ย
ก็คอคนสดๆนะสิ
ขอคนขอละขังขอควายงองูจอจาน
นั่นมันตัวหนังสือจ้ะนอกจากนี้คอคนสดๆเนี่ยก็เป็นของที่ทำขึ้นไม่น่ากลัวไม่ใช่เหรอเอาละไปกันต่อเถอะ
เออเป็นของที่ทำขึ้นเหรอ อ๋อ มาดูดีๆแล้วพี่สาวที่อยู่ริมสุดในตรงสเปคผมเปียบเลย ยี่ ย่า
เออ เฮ้ย เป็นอะไรไปชินสุเกะ
เออครับดูนั่นสิกลัวจัง
ฮะดูอะไร
ไหน
เลย
เออ
หืม
ไม่มีอะไรเลยอ่ะดูดิ เอ้ย โห นี่นะไงเขาฉายสีหน้าของคอคนสดๆจากเครื่องฉายหนังตัวนั้นไงนั่นน่ะนะง่ายๆอ่ะเห็นไหมเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยเนี่ย เห็นเห็นมาง่ายๆแค่นี้
<laughs> แต่ว่าก็ทำให้ตกใจได้เหมือนกันนะ
เป็นไงชินสุเกะไม่มีอะไรน่ากลัวเลยใช่ไหม อ้าวหายไปไหนแล้วชินสุเกะ
อ้าว
ชินสุเกะ
ชินจังอยู่ที่ไหน
เฮ้ยสุขาอยู่คนใดหิวชี
ว้า
ว้ายน่ากลัวจังเลย
ว้าว
ว้ายไม่เอาอะไปดีกว่า
เน่เน่อยู่ที่ไหนอ่ะ
เออ
อยู่ที่ไหนหรอ
ต่อไปก็เด็กผู้ชายเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วจะทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว โอ้ยวิโดนมือแล้วอะอุ้ยยังฉี่ไม่สุดเลยโถหดเลย อะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอากระดาษทิชชู่เช็ดมือเลยดีมากเลย
ว้าว
ฮะ อ้า แม่จ๋าแม่จ๋า
เอออ้าวอ้าวเออ
พ่อจ๋าพ่อจ๋า
เฮ้ยนี่หนูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาหลุดแล้วเดี๋ยวไปโอ้ยอืม
ช่วยด้วยช่วยด้วยผีหลอกอ่ะ
โอ้ยรอก่อน เดี๋ยวรอด้วยเดี๋ยวอย่าดึงเดี๋ยวเออเออ
พ่อจ๋าพ่อขาพ่อ
เอออะ ลูกทางนี้ ทางนี้
พ่อขาพ่อ
มีอะไรเหรอฮะเออเออ
ฮะ
เออ
พ่อขาผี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 
เออเออคือเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิหยุดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวนี้นะเออเออหนูก็หนีก่อนเถอะไปเร็วเร็ว
โอ๊ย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 
เออเออ เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวเออ เออเออเฮ้ย ผ้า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 พันตัวเออเออโอ้ โอ้ โอ้ย เจ็บเจ็บโอ้เราจะช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ อืมโอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยครับเออช่วยด้วยครับหยุดทีช่วยหยุดทีโอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยครับอ๋อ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 
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย
น่ากลัวขนาดนี้เชียวเหรอ
ใช่ที่นี่เป็นที่เล่นที่น่ากลัวจริงๆเลยนะเธอ
นั่นน่ะสินะ เออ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 ฉี่ราดเลยอ้า เออหน้ากากแอคชั่นหน้ากากแห่งความยุติธรรม go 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 let's go
เฮ้ยเข้าไปเพื่ออะไรกันนี่ไม่รู้จริงๆเลยนะ
คาเมนไรดา
จริงๆฮะ
แม่ครับหย่อนเงินหน่อยทีแม่
เด็กที่ฉี่ราดกางเกงจนกว่ากางเกงจะแห้งก็ต้องอยู่อย่างนั้นแหละ
ไม่เห็นมีอะไรน่าสนุกเป็นพิเศษเลยนะเธอเนาะ
จริงด้วยทำไมถึงได้ร้องว้ายว้ายกันอยู่ได้ขนาดนั้นนะเนาะ
อืมอืม
เย้เย้เย้ไฮคนสวย baby มาขี่หน้ากากแอคชั่นกับพี่ไหมเนาะเย้เย้เย้
<laughs> เอวหน้า
พวกพี่สาวเป็นประเภทใส่หัวหอมในถั่วเน่าอับเปล่าอะพี่เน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 ่พี่สาวก็
ตายแล้วพูดอะไรเนี่ย
หันมาหน่อยพี่พี่สาวพี่จ๋า จบครับ